รอบรู้สู้โรควันนี้ จะมาคุยถึงการฉีดวัคซีนในเด็ก ต่ำกว่า สิบแปด ขวบลงมา ขณะนี้กลุ่มนักเรียน สิบสองถึงสิบแปด ขวบนี้ได้ฉีดเข็มกระตุ้นไปบ้างแล้ว ไม่น่าเป็นห่วง ส่วนเด็กอายุ ห้า ปีถึง สิบสอง ปี ได้เข็มสองไปแล้วครบ สาม เดือน ส่วนใหญ่จะได้แล้วในเดือน กันยาจะครบ สาม เดือน เพราะฉะนั้นจำเป็นอย่างยิ่งที่ผู้ปกครอง จะลองรีบช่วยกันตัดสินใจฉีดวัคซีนให้กับลูกหลานเรา แล้วบอกกับโรงเรียนไป โรงเรียนก็ จะต้องทำการสำรวจเด็ก เพื่อนัดหมายในการฉีดวัคซีนนะครับ คือในเด็กที่อายุตั้งแต่ ห้า ถึง สิบสอง ปีเนี่ย ส่วนใหญ่ก็จะเป็นแล้วเป็นไม่หนัก เด็กตัวเล็กๆเนี่ยถ้าเป็นโควิดเนี่ย บางคนไม่มีอาการเลยฮะ ถ้ามีก็มีน้อยมาก เป็น สองสาม วันหาย ยกเว้นที่มีโรคประจำตัว เรื้อรังเจ็ดกลุ่มโรค เหมือนผู้ใหญ่เนี่ย โรคตับ โรคไต โรคหืดหอบ โรคภูมิแพ้ โรคเส้นเลือดสมอง หลอดเลือดหัวใจ และเส้นเลือด เป็นมะเร็ง โดยเฉพาะมะเร็งเม็ดเลือดขาวเป็นต้นเหล่านี้นะ ก็จะเป็นแล้วจะอาการจะหนัก ทีนี้ในเด็กที่อายุ หก เดือนถึง ห้า ปีเนี่ย ยังไม่มีวัคซีนที่สามารถฉีดให้ได้ขณะนี้ที่ขึ้นทะเบียน ขณะนี้มีวัคซีนสองตัวที่ขึ้นทะเบียนอยู่ ตัวแรกก็คือ ชิโนแวค ตัวที่สองคือไฟเซอร์สำหรับเด็ก หก เดือนถึง ต่ำกว่า ห้า ปี หก เดือนถึง ห้า ปีโดยประมาณเนี่ยนะ อยู่ในขั้นที่ขอขึ้นทะเบียนกับ คณะกรรมการอาหารและยา ชิโนแวคคงจะพิจารณาได้เสร็จก่อนเพราะยื่นมานานแล้ว ชิโนแวคก็คงได้ฉีดประมาณสักปลายปลายเดือนกันยายน ถ้ามาถึงเมืองไทย สำหรับไฟเซอร์ ยามีแต่ว่าขึ้นขึ้นทะเบียนเพื่อขอฉีดในเด็ก หก เดือนถึง ห้า ปี ก็น่าจะได้พิจารณาเสร็จภายในเดือนตุลา ปลายปลายตุลาหรือว่าต้นพฤศจิกาเนี่ยคงได้ฉีด เพราะฉะนั้นผู้ปกครองที่มีเด็ก หก เดือนถึง ห้า ปีก็คอยสดับจับฟังว่าจะเริ่มฉีดได้เมื่อไหร่ ลูกหลานก็จะไม่ติดโรค แล้วก็จะไม่เอาโรคมาติดพวกเราที่บ้านที่เป็นกลุ่ม หกศูนย์แปด ที่บ้านด้วยนะครับ ก็ขอให้พวกเราดูแลลูกหลานให้ดีๆ เพื่อที่ได้ ไม่เป็นโควิดกันนะ ขอให้ทุกท่านโชคดี ไม่เป็นโรคโควิดกันทุกท่านทุกคน สวัสดีครับ
ขอขอบคุณ ผลิตภัณฑ์สเปรย์พ่นจมูก เคลียร์